สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงวิธีในการเช็คพร้อมเพย์นะครับของเรานะครับว่าเราได้ทำการผูกพร้อมเพย์ไว้เนี่ยกับธนาคารไหนนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยบางทีเราก็ลืมนะครับว่าเฮ้ยฉันผูกไว้กับธนาคารไหนอะอะไรอย่างนี้ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ วิธีการที่เช็คนะครับ เราต้องทำการเช็คผ่านทางแอปเป๋าตังนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะติดตั้งเอาไว้แล้วนะครับ ตรงนี้แอปเป๋าตังนะครับ ก็ให้เข้าไปที่แอปนะครับ เปิดให้เรียบร้อยนะครับ ไปที่เมนูโอนเงินนะครับ ตรงนี้อ่ากดเข้าไปได้เลย ถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยโอนเงินจะอยู่ที่หน้าแรกเลยนะครับ ก็ไปที่หน้าโอนเงินนะครับ ระบบเนี่ยก็จะเข้าสู่ระบบพร้อมเพย์โดยอัตโนมัตินะฮะตรงนี้อ่ะซึ่งสามารถที่จะกรอกหมายเลขพร้อมเพย์นะครับ ก็คือกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หรือหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ตรงนี้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อทำการเช็คนะฮะ เมื่อกรอกเข้าไปนะครับ ระบบเนี่ยก็จะบอกเลยนะครับ บอกว่าเราจะโอนเงินจากตรงนี้ไปยังบัญชีตรงนี้นะครับ ที่เป็นบัญชีพร้อมเพย์นะครับ จะเห็นว่าขึ้นมานะครับว่าปลายทางเนี่ยเป็นธนาคารไหนนะครับ ตรงนี้เนี่ยซึ่งแบบง่ายมากๆเลย ส่วนถ้าเกิดว่าเบอร์นั้นนะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นไม่เคยลงพร้อมเพย์หรือว่าหมายเลขบัตรประชาชนนั้นเนี่ยยังไม่เคยลงพร้อมเพย์เอาไว้นะครับ ก็จะบอกว่าไม่สามารถทำรายการนี้ได้นะครับ เนื่องจากหมายเลขนี้ไม่ลงทะเบียนพร้อมเพย์นั่นเอง ก็เป็นวิธีการเช็คที่ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับผมโอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ